ไปจังหวัดหนึ่งนะ กระจกของห้องน้ำมันห้องน้ำเนี่ย นะดูดิ กระจกนี่มองหน้าคน
ที่อ้วนกำหนดการได้ไหม มีแค่กำหนดการที่
ซื้อข้าว ซื้อข้าวคืนอ่ะ
จะเป็น โอกาสของเกษตรกรที่เป็นชาวนาของเราครับ
ท่านที่ปรึกษาท่านกิติรัตน์ ณ ระนอง ท่านรองศาสตราจารย์เขมิกา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเป็นทางออก ให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่ง 60-70% ของวันนี้นะครับกรมการข้าวในฐานะที่ผมเป็นอธิบดีกรมข้าวก็ ต้องขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับกรมการ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องข้าวแล้วก็ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ความสนใจเรื่องนี้ที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวนาได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ได้พี่น้องเกษตรกรจะได้ เป็นปีหนึ่งเราก็ทำข้าวในประเทศไทยก็หลายแสนล้านที่ส่งออกทำรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรก็ถือว่าวันนี้ที่ท่านมาเยี่ยมชมนี้ก็ ถือว่าต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่ว่าจะต้องทำพันธุ์ข้าวแบบไหน เมื่อวานนี้ผมได้นำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมนำไป มีทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาที่จะให้ คำชี้แนะชี้นำต่างๆโดยเฉพาะ ฝ่ายภาคประชาชน
อย่างสำคัญของประเทศแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมขออนุญาต กราบเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าเป็นความตั้งใจของท่านนายก เศรษฐาทวีสิน ที่จะ ยกระดับรายได้ของเกษตรกร แล้วก็ คำพูดของท่านเนี่ย ชัดแล้วก็จริงจัง จนกระทั่งแต่ว่ารายได้ที่ผมสมมุติว่าเป็นไร่ละหมื่น มันมีค่าใช้จ่ายมันมีค่าปุ๋ยมันมีค่าไถ หักกลบแล้วมันเหลือไร่ละ 3,000 ทำยังไงมันจะกลายเป็น เหลือไร่ละ 9,000 12,000 ดังนั้นความท้าทายจึงอยู่ที่ เรื่องราคาอยู่ที่เรื่องผลผลิตบาทสำคัญมากๆกับชาวนา ยังไงก็ตามเนี่ยหน่วยราชการอื่นหรือว่าส่วนเอกชนอื่นเนี่ยก็มีบทบาทที่จะเสริมความสำเร็จของโครงการนี้นะครับ จะขออนุญาตดร.8 คำเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะเห็นตามภารกิจของส่วนราชการอื่น แล้วส่วนราชการอื่นนั้นอาจจะอยู่ทั้งในกระทรวงเกษตร
เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อีก 41%นั้นนอกเขตชลประทาน ก็มีแนวทางที่จะขยายเขตชลประทานออกไปนะครับ โดยแต่ละปีทางจังหวัดก็ตามแผนพัฒนาจังหวัดก็จะให้งบประมาณให้กับชลประทานไปในการขยายเขต ครับขอบคุณครับท่านครับ
นำไปทดลองในแปลงของเกษตรกรเองแล้ว ภายใต้การสังเกตกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตร มาแล้วเป็นดังนั้นการทำงานจึงต้องมีการบูรณาการกันอย่างยิ่งเลย ผู้ได้รับประโยชน์อาจจะไม่ใช่คนที่เหนื่อย แต่คนที่เหนื่อยอาจจะเหนื่อยแล้วเห็นประโยชน์เกิดที่อื่นก็กลายเป็นเพียงความชื่นใจเนี่ยเราจะทำไงจะทำให้มัน
ถนนพหลโยธิน ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาท 2 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานคร 196 กิโลเมตร ประวัติความเป็นมา ศูนย์วิจัยข้าวชัยนาท เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2500 ในนามสถานีขยาย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2545 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์บริการวิชาการด้านพืชและปัจจัยการผลิตชัยนาท สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร